นครป่ากุงนะครับหรือปอกไดนาโมนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดของเพิ่นนะครับ
ช่วงหลังๆเนี่ยโอ้ย
แบบเทพสมพร
งามเนี่ยบ่
บางต่อไปน่าจะเทพสมพรนะครับ
ฟัง ปีไหน หัวใจเราจะรอครับรอรถที่โชคที่หมานยางเดียว ขาดการติดต่อทางอากาศแล้ว โอ้ยเมฆต่ำต่ำหนาโพ้นข้อคือโค้งไปแห้งแต่ท่านดวงอาทิตย์พุ่น
โอ้พูนพูนพูน สอดเทิงนะครับ พูนพูน
เอาเมืองก่อน โอ้ยเมฆสองสันสามสันที่พอเลย
บ่แน่ใจว่าจะไหลบ่นะครับมัน บ่แน่ใจนะครับบ่เห็นปลายทาง
วันที่ลูกพี่เอาวันที่เก้าเข้าพอกันเจ้าของวันที่เก้า
เมฆ
บ้านของคำใหญ่
เมฆนี่มาอัดนะครับ
อ่ามันไหลทับกันเข้าไปเมฆอ่ะ
อืม
นั่น
โอ้นี่นี่นี่ โอ้เห็นนะครับ เมฆไหลมาบังนี่ บ่ไหลนะครับยังมีควันติด
ด้านซ้ายของดวงอาทิตย์เนี่ย
โอ้ฮอน
เมฆดำตึ๊บมาเนี่ยไหลทับกันซ้อนกันอยู่บาดเนี่ย
โอ้เหมือนเลยเป็น
โอ้ยไปกวดออกไปเถอะปุ้ยเมฆไหม
ที่ย้อนกลับมาขามหัวทีละ
ซอยกันบาท สองร้อย หกสิบผ่านไป
สองร้อยหกสิบแล้วนะครับ
อันนี้
โอ้ชี้แล้วชี้แล้ว
นี่ออกมาทางซ้ายนี่ สามตัวเต็มลำเลย
โอ้มาทางนี้ละ
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไปแล้วนะครับบางนี้
เอาจังซี่สไปบังไฟบังนี่สลีกได้เฮียนผู้ใดบาทนี่ เพราะว่ามันปิวออกมาแล้วนะครับสามร้อย
นครปาโกงนะครับหรือปอกไดนาโมนะครับบางนี้
ยี่สิบผ่านไป อ่าเบิกจ่ายเลยเบิกจ่ายเลยไม่ต้องรอ เบิกจ่ายเลย โอ้ยเบิ้งเรดาร์ไฟลูกน้องไฟไปยังคนจะเอาทุกที่ให้ได้เรื่องฐานบังไฟหน่อย
เบา นี่แหละครับพี่น้อง
โอ
การทำงานของ
้
สามร้อย
ครับ
สี่สิบพันไป
เบาแห้ง
อ่ะบนกดสายให้เบื้องบนเลยเบื้องบนไฟเอาแล้วทั้งเรื่องบน
ชัดเจนนะครับผมเห็นแล้วบ้างนี่
เตรียมขาตัวมาเด้อพอกำนันเมืองการทำงานโหลด
โอ้จริง
อ่าพี่น้องคุยกับฐานสองต่อนะครับพี่น้องคุยกับฐานสาวสองต่อนะครับทีมงานเทพสมพรเด้อ
นี่นะครับปอกไดนาโมวันนี้พึ่ง
อ่าคุยกับฐานสองต่อเลยอ่าอยู่นานหาหน่อยละมาคุยกับเบิร์ด
หนึ่งสองสาม จึง
จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมงานปอกไดนาโมครับออกตามหน้าปักเลยเพราะมันขามแล้วนะครับสามร้อยหกสิบแปด
ไดนาโม เวลา
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบแปดนะครับ
ว่ากันไป
เทพสมพรนะครับบล็อกไดนาโมสามร้อยหกสิบแปด
ปักหมุดนี่เห็นบ่
แต่มนบ่เจ้าพิมพ์